จากเอกสารประกอบการเรียน สสม เรื่องกระเจี๊ยบแดง มีรายละเอียดดังนี้ครับ กระเจี๊ยบแดง ส่วนที่ใช้เป็นยา กลีบเลี้ยง และกลีบรองดอก ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา เก็บเกี่ยวเมื่อมีอายุ สี่ถึงสี่จุดห้า เดือน หลังเริ่มปลูก สรรพคุณ กลีบเลี้ยงและใบมีรสเปรี้ยว ใช้เป็นยากัดเสมหะ วิธีใช้ สำหรับรักษาอาการขัดเบา นำกลีบเลี้ยงหรือกลีบรองดอกที่ตากแห้งมาบดเป็นผง ใช้ครั้งละ หนึ่ง ช้อนชา สาม กรัม ชงกับน้ำเดือด หนึ่ง ถ้วย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดื่มเฉพาะน้ำใสสีแดง วันละ สาม ครั้ง ติดต่อกันจนกว่าอาการจะหายไป ข้อควรระวัง ในเอกสารไม่ได้ระบุข้อควรระวังไว้เป็นพิเศษ
จากเอกสารประกอบการเรียนสสมเรื่องขลู่ มีรายละเอียดดังนี้ครับ ขลู่ ไอ Indian Marsh Fleabane ส่วนที่ใช้เป็นยาใช้ทุกส่วนของต้นทั้ง ห้า ได้ทั้งแบบสดและแห้ง แต่นิยมใช้เฉพาะใบ ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา ในเอกสารไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่เก็บไว้ สรรพคุณช่วยขับปัสสาวะ แก้ปัสสาวะพิการและแก้กระหายน้ำ วิธีใช้สำหรับแก้อาการขัดเบา ปัสสาวะติดขัด ใช้ทั้งต้นและใบวันละหนึ่งกำมือ สดประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม แห้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม นำมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วต้มกับน้ำดื่มวันละ สาม ครั้งก่อนอาหาร ครั้งละ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ถ้วยชา ข้อควรระวังนะครับ ในเอกสารไม่ได้ระบุข้อควรระวังไว้ในการใช้ไว้เป็นพิเศษ
จากเอกสารประกอบการเรียน สสม เรื่องสับปะรด มีรายละเอียดดังนี้ครับ สับปะรด Pineapple ส่วนที่ใช้เป็นยา เหง้า ทั้งสดและแห้ง ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา เอกสารไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่เก็บเป็นยาไว้ สรรพคุณ มีรสหวานเย็น ช่วยขับปัสสาวะ วิธีใช้สำหรับแก้อาการขัดเบา ใช้เหง้าสดหรือแห้ง วันละหนึ่งกำมือ สด สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ กรัม แห้ง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม นำมาต้มกับน้ำสะอาด แล้วดื่มครั้งละ หนึ่ง ถ้วยชา ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร วันละ สาม ครั้งก่อนอาหาร ข้อควรระวัง ในเอกสารไม่ได้ระบุข้อควรระวังไว้เป็นพิเศษ
จากเอกสารประกอบการเรียนสสม เรื่องหญ้าคา มีรายละเอียดดังนี้ครับหญ้าคา หรือ Cogon Grass ส่วนที่ใช้เป็นยา ราก ทั้งสดและแห้ง ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา ในเอกสารไม่ได้ระบุช่วงเวลาที่เก็บไว้ สรรพคุณ มีรสจืดถึงหวานเย็นเล็กน้อย เป็นยาขับปัสสาวะ แก้ร้อนใน กระหายน้ำ บำรุงไต แก้ดีซ่าน แก้ตับอักเสบ แก้อ่อนเพลีย และแก้เบื่ออาหาร วิธีใช้สำหรับอาการขัดเบา ใช้รากสดหรือแห้ง วันละหนึ่งกำมือ สด สี่สิบถึงห้าสิบ กรัม แห้ง สิบถึงสิบห้า กรัม นำมาหั่นเป็นชิ้นแล้วต้มกับน้ำ รับประทานวันละสามครั้ง ก่อนอาหาร ครั้งละหนึ่งถ้วยชา ประมาณ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ข้อควรระวัง ในเอกสารไม่ได้ระบุข้อควรระวังไว้เป็นพิเศษ
จากเอกสารประกอบการเรียนสสม เรื่อง อ้อยแดง มีรายละเอียดดังนี้ครับ อ้อยแดง หรือ Red Sugarcane ส่วนที่ใช้เป็นยา ลำต้น ทั้งสดและแห้ง ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา เก็บลำต้นที่เจริญเติบโต สมบูรณ์เต็มที่ สรรพคุณ มีรสหวานและขม ช่วยแก้ปัสสาวะพิการ และแก้อาการขัดเบา หรือปัสสาวะไม่คล่อง วิธีใช้ สำหรับแก้อาการขัดเบา ใช้ลำต้นสดวันละหนึ่งกำมือ หรือประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กรัม หรือลำต้นแห้งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กรัม นำมาหั่นเป็นชิ้น และต้มกับน้ำ พระประทานวันละสองครั้ง ก่อนอาหาร ครั้งละหนึ่งถ้วยชา เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ข้อควรระวัง ในเอกสารไม่ได้ระบุข้อควรระวังไว้เป็นพิเศษครับ